เฮ้ย MadamPam ไม่ตอบคอมเมนต์ไม่ตอบอะไรเลย ทุกข้อข้องใจทุกคำถามเดี๋ยวเราไปตอบกันในคลิปนี้ค่ะ กับ สิบ คำถามที่คนชอบถาม MadamPam ค่ะ ไปดูกันค่ะ คำถามแรกคือ มาดามใช้กล้องอะไรคะ ใช้ Canon รุ่น แปดสิบ ดี นะคะ แล้วก็ซื้อเลนส์ต่างหากเลนส์อะไรนะคุณวิทย์
ห้าสิบ มิลลิเมตร หนึ่งจุดแปด เอฟ
เออ นั่นแหละ ตามที่คุณวิทย์บอกนะจำไม่ได้นะคะเมายาคุมตอบไม่ถูกนะคะ ใช้กล้องอันนี้เนี่ย มันชัดก็จริง แต่ถามว่าทำไมถ่ายสวยจังเลย ไม่ใช่เพราะกล้องค่ะ เพราะตัวพี่ล้วนๆเพราะพี่สวยมากนะคะ แล้วก็ได้ผู้สนับสนุนดีนะคะ จาก Seven Plus Clinic สวยทะลุจอสวยทะลุกล้องนะ นี่คือคำตอบแรก และคำถามที่สอง MadamPam คะ MadamPam เป็นกระเทยใช่ไหมคะ รับได้ แต่ถามว่า MadamPam คะ MadamPam เป็นผู้ชายใช่ไหมตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้ไม่ได้ปิดบังไม่ได้ปกปิด MadamPam เนี่ยเป็นสาวประเภทสองอยากเป็นผู้หญิงแต่เด็กก็เลือกเกิดไม่ได้ แต่ MadamPam เลือกที่จะเป็นได้ ดังนั้นตอบเลยค่ะ สาวสองค่ะ หรือกระเทยนั่นเองจบปะมาถึงคำถามที่สามนะคะคำถามนี้หนักอกหนักใจมากเลยนะคะ บ้าขนาดนี้ผัวไม่อายเหรอ ถ้าแซวเล่นน่ะไม่โกรธแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็ถามแบบแดกดันแพมจะไม่ตอบคำถามนี้เองค่ะ ขอเชิญมาคุณวิทย์ผัวแพมเลยค่ะ อายไหม
ไม่อายครับ
ทำไมอ่ะ
ความสุขใครความสุขมัน
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ
เรื่องของความสุขมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล คนอื่นไม่เกี่ยว กระแสสังคมไม่เกี่ยว คำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นไม่เกี่ยว วันนี้ต่อให้มีคนไทยเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นตั้งคำถามกับสถานะความสุขของผมกับของแพม
อืม
ผมก็จะบอกเลยว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรกับชีวิตผมทั้งนั้น เพราะนี่คือชีวิตของผม ผมไม่ยุ่งชีวิตคุณ คุณไม่ยุ่งชีวิตผมนี่แหละครับ คือสิทธิขั้นพื้นฐานในการมีความสุข
และนี่คือคำตอบจากผัวแพมนะคะ ถ้าคุณอยากมีความสุขคุณอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องและเราเลือกเองได้ค่ะ เพราะว่าชาติหน้าเราจะเกิดมาหรือเปล่า เราไม่รู้แต่ที่รู้ชาตินี้ฉันขออยู่กับผัวทดแทนบุญคุณแม่ชัดเจนนะคะ โอเค
ครับ
ชีต้าขอมาร่วมด้วยใช่ไหมชีต้าคำถามที่สี่นะคะ MadamPam คะ MadamPam เข้าห้องน้ำชายหรือห้องน้ำหญิงเฮ้ยคือเรื่องนี้เนี่ยเซนซิทีฟนะคะน้องๆค่ะก็ลำบากใจที่จะตอบนะแต่ด้วยสารร่างและสารรูปเนี่ยเป็นหญิงขนาดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหญิงขนาดนี้เนี่ยเข้าห้องน้ำชายก็แตกตื่นไหมล่ะคะด้วยเพศสภาพนะคะเข้าห้องน้ำชายอย่างนี้ไม่ได้ค่ะจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเคยเข้าห้องน้ำชายบ้างเหตุการณ์นี้เกิดที่ตลาดเลียบด่วนคนเยอะแยะมากมายมหาศาลชนีเนี่ยเข้าห้องน้ำทีนึงเนี่ยต่อแถวเข้านาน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 อี MadamPam ท้องเสียปวดท้องทนไม่ไหวแล้วกูทำไงดีล่ะโอ้ ยจะเยี่ยวเล็ดเยี่ยวลาดแล้ว สามีก็เข้าค่ะ ห้องก็อยู่ติดกันจ่ายตังค์สามบาทห้าบาทแล้วเราก็ต้องเข้าถูกไหมสุดท้ายไม่ไหวแล้วอะห้องน้ำชายโล่งกริบค่ะ ให้คุณวิทย์ยืนโบกอยู่หน้าห้องอีแพมวิ่งเข้าห้องน้ำปิดประตูจบข่าว อันนี้คือประสบการณ์การเข้าห้องน้ำชายของ MadamPam นะคะ แต่มีคุณวิทย์ยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูห้องน้ำคลายความสงสัยกันนะคะ MadamPam เข้าห้องน้ำหญิงค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า MadamPam คะทำไมชอบแต่งหน้าหนาชอบแต่งหน้าเยอะแพมอยากจะสวยอยากจะ perfect สาวสองหลายๆคนนะที่นี้ที่ฟังอยู่เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเราชอบนางแบบ เราชอบนางงาม เราชอบเป๊ะเราชอบปัง อันนี้แหละจุดประสงค์หลักของเราคือเราอยากเป๊ะตลอดเวลา แต่ละคนเนี่ยเกิดมาไม่เหมือนกันร้อยพ่อพันแม่ และบางคนเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะมากมายที่จะดูแลตัวเอง ขอใช้คำว่าดูแลตัวเองนะคะ ทุกคนเนี่ยมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหมด ก็เราอยากเป๊ะอยากปังตลอดเวลาแล้วก็แพมเองเนี่ยไม่ใช่คนที่ perfect พื้นฐานเดิมๆเนี่ยก็น่าเยี่ยๆธรรมดาเนี่ยแหละขอเป๊ะขอ perfect นิดนึงแล้วที่สำคัญเนี่ยผัวชอบแบบว่าแซ่บๆเออเปลี่ยน look เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ให้สามีดูบ่อยๆเขาจะได้ไม่เบื่ออืมและอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นคำถามสุดฮิตสุดฮอตเลย MadamPam คะ MadamPam ทำไมชอบอวดผัว อันนี้คือข้อเจ็ดนะ เฮ้ย จะอวดลูกเหรอชีต้าไม่อยู่ให้อวดเลย การที่เรามีผัวแล้วเราอวดผัวหมายถึงอะไร บางคนเนี่ยอวดจนเพื่อนหมั่นไส้อวดจนเพื่อนเกลียดจริงๆอ่ะแฟนคลับของแพมน่ะก็มีนะที่ชอบให้แพมอวด แต่ก็จะมีบางกลุ่มที่ไม่ชอบให้ MadamPam อวดเพราะอะไรมึงเว่นเวอร์อะไรมีผัวนี่ไม่ต้องอวดอะไรนักหนา มีผัวดีเราก็ต้องอวดปะถูกปะฉันจะอวดแฟนคลับฉันช่วงนั้นเนี่ยอวดแต่ผัวเพราะอะไรผัวดีที่สุดแม่ผัวก็ดีอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้ฉันมีแฟนคลับแล้วฉันจะอวดแฟนคลับแทน นี่เห็นไหมคะ ชุดนี้น้องอ้อเขาส่งมาให้จากต่างประเทศ ส่งมาจากอังกฤษอุ้ยแล้วก็มีหลายๆท่านที่ส่งของมาให้มีเครื่องสำอางนั่นนู่นนี่นะคะ ส่งมาจากเยอรมัน ดูดิเลิศปะล่ะแพมไม่เคยคิดเลยนะว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ happy มากเฮ้ยบางท่านก็แบบว่าพี่ขออนุญาตช่วยน้องแมวที่บ้านนะคะ โอนตังค่าอาหารแมวมาให้โอ้ยฉันรู้สึกดีดีฉันมีแฟนคลับให้อวดนะ เป็นสิ่งดีๆของ MadamPam ที่แบบว่า MadamPam ต้องอวด แต่เราก็จะวอกเข้าเรื่องผัวอีกเฮ้ยถามหน่อยผัวดีๆมีเราก็ต้องอวดไหมเขาดูแลเราเขากล้าที่จะเปิดเผยเขากล้าจะนำเรา open ต่อสาธารณชน ให้เกียรติเราตรงนี้ล่ะค่ะ MadamPam เลยเลือกที่จะอวดผัว ก็ไม่บ่อยแค่ถี่ๆเอง บางทีก็อวดมงอวดแม่แต่แม่ไม่เล่นด้วยก็จบนะคะ ต่อไปเนี่ยถึงข้อที่แปดแล้วเลขแปดนี่คือเลขที่สวยมากพี่คะช่วงนี้เนี่ยจะเป็นวันเกิดหนูแล้ว พี่ช่วยอวยพรวันเกิดให้หนูหน่อยได้ไหมคะโอเคค่ะ พี่จะขออวยพรวันเกิดให้คุณน้องนะคะ ขอให้มีผัวเร็วๆนั่งกอดพิมพ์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 ใหญ่เลยสรุปเวรกรรมเกิดรูปเข้าไปดูน้องเพิ่งสิบขวบ <laughs> น้องคะมีผัวเร็วๆไม่เอานะลูกอันนี้คือเรื่องจริงที่กำลังจะพิมพ์ไปอะบอกโอเคค่ะขอให้น้องมีผัวเร็วๆนะคะว้ายแต่แล้วอันนี้ต้องกราบขออภัยนะคะช่วงนี้ลดความแซ่บไปเยอะเพราะว่าเด็กน้อยเนี่ยดูช่องเราเยอะจะต้องตลกน่ารักน่ารักไม่หยาบคายดังนั้นเนี่ยขอให้น้องเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะและเลือกเส้นทางของตัวเองและก็ประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมค่ะพี่เคารพการตัดสินใจของน้องๆนะคะและใครที่อยากเป็นช่างแต่งหน้าพี่ก็ขอให้น้องๆฝึกฝนวิชาและทำให้สำเร็จนะคะรุ่นพี่รุ่นน้องหรือรุ่นพี่ป้าน้าอาทั้งหลายนะคะใครอยากทำอะไรขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะรักทุกคนจริงๆค่ะจาก MadamPam แต่ถ้าใครยังไม่มีผัวและอยากมีผัวก็ขอให้มีผัวเร็วๆนะคะสาธุดูช่อง MadamPam ค่ะแต่งหน้าไปเรื่อยๆเราจะมีผัวเลยคำถามที่เก้าสะเทือนใจนิดนึงนะ MadamPam คะมาดามหน้าก็ดีแต่ว่าทำไมมือเหี่ยวเหี่ยวโอ้ยไม่อยากโชว์เลยตอนนี้ MadamPam ก็สามสิบสาม สามสิบสี่ก็ไปแล้วเนาะจริงๆมันไม่น่าจะมือเหี่ยวขนาดนี้อ่ะหลายคนก็จะบอกว่าเนี่ยพอโฟกัสไปที่มืออีกล้องเยี่ยนี่ก็ชัดเหลือเกินเนี่ยก็โมโหเหมือนกันนะจะอะไรมาชัดนักหนาเนาะเอ้ยจะบอกยังไงดีเนี่ยคำแรกที่คุณวิทย์จับมือแพมแล้วคุณวิทย์พูดคือคำว่าอะไรรู้ไหมทำไมเธอมือด้านจัง โหนี่คือคำแรกที่คุณวิทย์จับมือ MadamPam นะคะทุกคนเขาถามว่าทำไมมือด้านจังอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าก่อนที่ MadamPam จะมาอยู่ตรงนี้เนี่ย MadamPam ทำงานหนักมากทำงานหนักมากแต่เจ็ดขวบเข้าป หนึ่งเนี่ยคือทำงานเป็นเรื่องเป็นราวเนาะก็ถามว่าที่บ้านเนี่ยครอบครัวปานกลางแต่ MadamPam เนี่ยทำเหล็กดัดทำมุ้งลวดมือก็จะโดนแต่เหล็กมุ้งลวดเหล็กที่สามารถบาดมือได้หยาบกร้านติดน้ำมันเครื่องเพราะว่าพ่อ MadamPam เนี่ยเป็นคนจีนและจริงๆเนี่ยตั้งใจที่จะให้แพมเนี่ยสืบทอดกิจการที่บ้านก็คือการทำเหล็กดัดและมุ้งลวดโอ้โหออกแนวอุตสาหกรรมเลยด้วยซ้ำแบกเหล็กหนักๆนะคะมือก็จะติดน้ำมันเครื่องติดทินเนอร์บางทีก็ช่วยพ่อทาสีเหล็กบางทีเครื่องพ่นมันเข้าไม่ถึงนะคะมันจะเปลืองเราก็จะประหยัดด้วยการใช้เนี่ยแหละค่ะสีเนี่ยมันต้องผสมด้วยทินเนอร์ที่เขาเอาไว้ล้างสีผสมสีให้สีมีความเจือจางมันก็เลยกัดมือ MadamPam จนเป็นอย่างนี้แล้วพอโตขึ้นมาเนี่ย MadamPam ก็ทำอะไรคะแล้วก็ทำควบคู่ไปนะแม่ขายผัดไทยและอีแชมมีหน้าที่ทำอะไรคะหั่นผักล้างผักเฮ้ยหนักนะโดนนั่นโดนนี่โดนน้ำโดนนั่นโดนนี่ไม่เท่าไหร่แต่ทุกวัน MadamPam ต้องล้างจานเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย ใบที่บ้านขายก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอีนี่ก็เป็นเด็กล้างจานมือก็จะจุ่มอยู่ในน้ำเนี่ยทุกวันหลังเลิกเรียนตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มเคลียร์ไหมคะว่ามันเหนื่อยขนาดไหนทำอยู่อย่างนั้นแหละจนโตเนี่ยก็ยังเพ้นหน้าตุ๊กตายังแต่งหน้ายังทำผมก็จะโดนสารเคมีที่เราทำผมเนี่ยพวกสปงสเปรย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีทำเจ้าสาวแต่งหน้ารับปริญญาสิบท่านห้าท่านเราก็ทำอยู่แล้วก็ต้องสัมผัสกับสเปรย์ที่มีแอลกอฮอล์อะไรบ้างมันเลยทำให้มือ MadamPam ด้านและเหี่ยวย่อนขนาดนี้นะคะถามว่าครีมทามือไหมทาแต่ถามว่าจะทำนุบำรุงเนี่ยอืมไม่ไหวนะลูกนะเข้าใจกันนะคะทุกคนขอบคุณค่ะเอาละค่ะแล้วข้อสิบในคลาสเรียนแพมเนี่ยมีอะไร บ้าง ได้อะไรกลับไปบ้าง เขียนรายละเอียดหมดแล้วไม่เคยอ่าน เหนื่อยแต่คนที่อ่านแล้วก็ขอบคุณนะคะ สิ่งที่ให้คุณกลับบ้านคืออะไร พับหนึ่งคู่ และในคลาสเรียนวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้เราจะแจกอันนี้ให้นักเรียนทุกคน Eyeshadow อี ทู ดี มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ดูดิ ได้กลับบ้าน เรามีเครื่องสำอางเนี่ยให้คุณใช้ครบทุกส่วนใช้ได้เดินมาตัวเปล่ากลับบ้านปุ๊บสวยเลยเพราะมีผัวยิ่งกว่า มันก็จะมีพับให้หนึ่งคู่แล้วก็มีอันนี้ให้นะคะที่ให้กลับบ้านอุปกรณ์อะไรทุกสิ่งอย่างมีให้พร้อมหมดเลย แล้วก็จะถามกันเยอะมาก ทุกคนก็หวังว่าจะได้กระเป๋าเครื่องสำอางกลับ มาทำไมฮะ ถั่วดำเริ่มมาตามแล้วเนาะนี่เป็นคำถามสุดท้ายแล้วค่ะเป็นคำตอบสุดท้ายนะลูกนะอ่ะต่อเราจะให้เนี่ยพับเนี่ยกลับบ้านมีที่คาดผมเก๋ๆน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็อุปกรณ์อีกเล็กๆน้อยๆและตอนท้ายเนี่ยก็จะมีการจับฉลากซึ่งเป็นของขวัญที่ MadamPam เนี่ยเตรียมไว้ให้คุณแล้วยังมีเกียรติบัตรสำหรับคนที่ต้องการเขียนรับรองว่าเนี่ยมาเรียนกับ MadamPam แล้วนะคะสามารถขอได้เฮ้ยมันพร้อมขนาดนี้นะคะและพร้อมการ entertain เนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ยแต่ไม่เข้าใจเลยเนี่ยเขาชอบถามกันนะว่า สามพัน ได้อะไรบ้างโอ้ยกุมขมับการเรียนครั้งนี้หนึ่งวันเนี่ยเช่าห้องก็ชั่วโมงละหลายตังค์แล้วนะค่าห้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทรับแค่สิบกว่าคนกะว่าไม่ให้กูเอากำไรเลยใช่ไหมคะดิฉันไม่ใช่มูลนิธินะคะต้องเข้าใจนิดนึงและในห้องเรียนเนี่ยก็จะแต่งหน้าสองลุคลุคธรรมดากับลุคแซ่บๆและใครอยากจะโหวตทำอะไรได้หมดและเราจะมีการพูดคุยสนทนากันว่าเนี่ยในห้องเรียนเนี้ยใครอยากแต่งหน้าตัวเองดูลุคไหนใครอยากแต่งหน้าเจ้าสาวใครอยากแต่งหน้ารับปริญญาเราก็จะเป็นการอธิบายที่ละเอียดอะแต่ไม่เข้าใจอะว่าทำไมแบบว่าโอ้ยที่ไปจ่ายก็เป็นหมื่นๆก็ไม่เห็นจะบ่นกันเลยแต่นี่จ่ายแค่ สามพัน เนี่ยโอ้ยถ้าคุณไม่มาเรียนเนี่ยแพมก็ไม่ได้ว่านะคะแพมแค่ว่าอยากจะเปิดโอกาสว่าแพมเนี่ยเปิดแค่ปีละสามครั้งเท่านั้นมาเสริมสร้างบุคลิกตัวเองอะไรอย่างนี้สำหรับใครที่อยากเจอ MadamPam เป็นแฟนของแฟนคลับอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าใครไม่สะดวกมาเนี่ยดูทาง YouTube เนี่ยแหละค่ะหรือ YouTube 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 นะเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่ามีสปอนเซอร์เข้ามาช่อง MadamPam เมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าเข้ามาก่อนวันที่ยี่สิบสองเนี้ยแพมก็จะขอเครื่องสำอางสปอนเซอร์เนี่ยมาเป็นของขวัญแจกให้ครบเกือบหมดทุกคนแหละได้กระจกบ้างได้เครื่องสำอางนั่นนู่นนี่กลับบ้านบ้างเฮ้ยมันก็ดีต่อใจถูกไหมคะสิ่งที่แพมเนี่ยต้องการส่งต่อให้คุณแต่ถ้าคุณไม่สะดวกมาเนี่ยคุณก็สามารถดูแพมได้ทางนี้บางทีเนี่ยแพมอาจจะทำตามคำเรียกร้องของหลายๆท่านไม่ได้แต่แพมก็จะพยายามทำแพมยังอยู่ตรงนี้อีกหลายปีอาจจะดีไม่ดีพันปีก็ได้นะคะคอนเทนต์เนี่ยเราก็พยายาม up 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 ให้ทุกวันถ้าคุณดูหมดทุกคลิปคุณก็ได้สาระความรู้ไปเรื่อยๆแต่ ในห้องเรียนเนี่ยจะได้ในสิ่งที่คุณรู้โดยถามปุ๊บตอบปั๊บถ้าเกิดว่าใน YouTube เนี่ยคุณอยากรู้อะไรก็เม้นมาแต่ว่าเราก็ต้องจัดให้ตามลำดับคิวและตามความน่าสนใจอันไหนที่ MadamPam ทำไปแล้ว MadamPam ก็จะไม่ทำอีกหรืออาจจะกลับอีก up version ขึ้นไปถูกไหมคะตรงนี้เนี่ยแพมอยากเป็นครูที่แท้จริงก็คือว่าให้ความรู้ทุกคนผ่านทาง YouTube เข้าใจนิดนึงนะคะอันนี้คือคำถามที่แบบว่า ไลน์ เอ่ย Facebook เอ่ยถามกันมาอยู่ได้ขอเลขที่บัญชีค่ะแล้วหายหัวไปไหนกันคะถ้าคุณสนใจแพมยินดี แพมไม่บล็อกหรอกแพมเป็นคนดีแพมโกรธไหมไม่โกรธหรอกค่ะอืมแบบว่าแฟนคลับคุยกับ MadamPam เออเอ๊ะหรือว่าพบหมอศิริราช ไม่ใช่นะคะตอนนี้เนี่ย MadamPam เนี่ยทำมาสองเดือนเต็มไม่กลัวเหนื่อยแต่ว่าก็มีการเจ็บคอปวดขาบ้างปวดแขนบ้างเหนื่อยบ้างอะไรบ้างเนาะแพมเนี่ยอัพคลิปมาตลอดสองเดือนแล้วนะทุกวันเลยทุกวันจริงๆเพราะอะไรเพราะกลัวว่าแฟนคลับทุกคนจะรอต้องขอบคุณจริงๆนะคะที่แบบว่ามีปฏิสัมพันธ์กันชื่นชมกันมาแล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอดเลยไม่ต้องส่งอะไรมาก็ได้นะคะขอแค่กำลังใจที่มีให้กันแล้วก็ดู MadamPam แค่นี้เนี่ยแพมก็พอใจแล้วรักจริงๆเลยที่ทุกคนให้การยอมรับเอาล่ะนั้นขอลากันไปก่อนนะคะรักทุกคนจริงๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะให้ทุกคนรับความรู้สึกที่แพมมีให้จากใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย